ครับต่อมานะครับข้อที่ สิบ นะครับ รถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่ได้ สามสิบ กิโลเมตร ในครึ่งชั่วโมงแรก และเคลื่อนที่ได้ระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตร ในครึ่งชั่วโมงต่อมา อัตราเร็วเฉลี่ยใน หนึ่ง ชั่วโมงมีค่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มวิธีทำนะครับตรงนี้ ก็คือจากโจทย์นะครับ อันแรกที่เขากำหนดมาให้นะครับ ก็คือระยะทางนะครับ ระยะทางนะครับ อันนี้ให้เป็น เอส หนึ่ง นะครับ เท่ากับ สามสิบ กิโลนะครับ ซึ่งเขาให้เวลามาก็คือครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือตัว ที หนึ่ง นะครับ เท่ากับครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมง ทีนี้ต่อมานะครับ เขาเคลื่อนที่ได้ระยะทางเพิ่มนะครับ ก็คือ ห้าสิบ กิโลนะครับ เขาให้เป็น เอส สอง มานะครับ เท่ากับ ห้าสิบ กิโล กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผิดนะครับ เป็นกิโลเมตรนะครับ ระยะที่สองเขาเพิ่มมา ห้าสิบ นะครับ ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ก็คือครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือ หนึ่งส่วนสอง นะครับ ทีนี้คำถามก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยใน หนึ่ง ชั่วโมง มีค่าเท่ากับกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้เขาให้หานะครับ อัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ซึ่งเราก็จะหาอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ก็คือจากสูตรนะครับ v เท่ากับ s ส่วนด้วย t นะครับ ตรงนี้ ซึ่งตัวตรงนี้ครับ ระยะทางตรงนี้นะครับ ก็คือระยะทางทั้งหมดที่เคลื่อนที่ไปได้นะครับ ก็คือเราจะนำเอา s นะครับ s รวมของเรานะครับ ก็คือเอา เอส หนึ่ง บวกกับ เอส สอง นะครับ ก็คือเอา สามสิบ บวกกับ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งเราจะได้ s รวมของเรานะครับ เท่ากับ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ทีนี้เวลาก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็คือเวลารวมของทั้งสองนะครับ ก็คือ t รวมของเรานะครับ ก็จะเอา ที หนึ่ง บวกกับ ที สอง นะครับ ก็คือครึ่งชั่วโมงนะครับ เท่ากันนะครับ ครึ่งชั่วโมงบวกครึ่งชั่วโมงก็จะเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นเราจะหาอัตราเร็วเฉลี่ยได้นะครับ ก็คือเอาระยะทางทั้งหมดนะครับ ส่วนด้วยเวลาทั้งหมดนะครับ ก็คือเอา แปดสิบ ส่วนด้วย หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ แปดสิบ ส่วนด้วย หนึ่ง นะครับ ฉะนั้น อัตราเร็วเฉลี่ยใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มีค่าเท่ากับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ข้อนี้ตอบแค่นี้นะครับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ